ครับ โอ้
ไม่มีคนเดินกลับแน่
ฮะ
ติดทั้งสองฝั่ง
อ่าน่าจะโอ้โหนี่รถป้าย มาแล้วครับโอ้โหป้ายรถเมล์คนเต็มเลย
ก็มีคนเดินมาจาก อโศก
ใช่ รถไฟฟ้าก็ปิด
หลานอยู่ไหนแล้วเนี่ย โทรหาเอฟหน่อยสิ โอ้เอฟไม่มีรถไฟฟ้าเอฟกลับ
เดินกลับ
เลี้ยวก็ไม่ได้แล้วคลองหก
เดินกลับสิครับไม่เห็นยากครับ
หลานก็คลองสี่ คนเดินกันทุกท่าเลยอะตัวคนเดินกลับฝั่งเดียว
อืม โอ้
ฮัลโหล
ดูเอฟ
เอฟเป็นไงบ้างลูกถึงบ้านยัง พระรามเจ็ด
ฮะ
เรากลับไงอะรถไฟฟ้ามันไม่มีนี่ใช่ไหมลูกวันเนี้ย ได้จาก อ๋อวันนี้เอารถไปเหรอ
อ๋อ
โอ้ ดูดีๆระวังน้ำมันหมด
โอ้
จ้าเมื่อกี้ไปดูแม่มาแล้วแม่เป็นไรแม่อยู่บ้านวันนี้แม่อยู่อยู่บ้านตอนสั่นอยู่บ้านแม่อยู่ก็เอ๊ะเห็นแม่กลับมาเลยนึกว่าแม่ไปทำงานกลับมา เออแต่แม่เราอยู่บ้านแล้วโอเคส่วนน้าปั่นยังกลับไม่ถึงบ้านฟองก็ยังกลับไม่ถึงบ้านรถติดหนักมาก แล้วปกติป้องเป็นรถไฟฟ้าไงเนี่ยได้อยู่ออกมาเดินข้างนอกนะมีแต่คนเดินกลับทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดินสิครับ
สงสัยคนที่แบบขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้ก็เดินกลับเอาจากอโศกจากอะไรพวกนี้มาเดินมาสองฝั่งเลย อืมแพรไม่เป็นไรนะ แพรโอเค แมวตกใจแย่ โอเคจ้าปลอดภัยก็ดีแล้วจ้าดูแลสุขภาพค่อยๆกลับจ้าสวัสดีจ้า
อืม
ลานรถติดรามเจ็ด ดีแล้ววันนี้เอารถไป
อ้าวเนี่ยไฟเขียวนี่นะ
ฮะ
ไฟเขียวแล้วนี่ ไฟ
เห็นเขียวแล้วข้างหน้ายังติดอยู่เลย
ไฟเขียวยังไม่ขยับเลยรถก็ติดงูอินหาเลยครับเนี่ย
จากที่เราไปเดินตรงนู้นไม่เคยมีคนเลย
ไม่ก็มีคนอย่างนี้แหละแต่มันมีคนเยอะกว่า
ไม่มีไม่มีคนขนาดนี้ข้างหน้ายังประมาณคนสองคน ยังตกนะ
ไปดูเดินดูห้างที่ห้างเปิดไหม
เราไปซื้อเนื้อวันพุธ
โอเค แต่ว่าไม่น่าจะเปิดนะตามโดยหลักการ แต่ก็ไปดูก่อน
ไม่ได้บอกว่าปิด
โอเค ดูสติกัน
คนอื่นเขาแจงลูกชายข้างแบบนี้คือสติตั้งแต่คนแรก
โอเคโอเค ไปดูไปดูไป
งานช้าสำหรับกลาง
ไปดูไปดูก่อนไปดูก่อน โอ้ รถ รถติดครับทุกคนแยกเทียนเริ่มมิดนะครับ
โอ้โหไฟเขียวยังไม่ขยับ
เนี่ยไฟเขียวแล้วนะเนี่ย ไฟเขียวไหนก่อน ไฟเขียวไหนก่อน
ไฟเขียวไม่ขยับเนาะ นี่แบบจะกลับถึงบ้านนี้
ก็รอก่อนไง
รออยู่
ห้าทุ่ม ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็น่าจะเคลียร์หมดแล้ว ดูจากท่าทีของ
สติเตี้ยเปิดได้ไม่สูง
เข้าตึกไหมหรือว่าขึ้นสะพานลอยขึ้นสะพานลอยดีกว่า หรือเข้าตึกดี ให้อยากเยอะ
ไม่เอาไม่เข้า นี่ช่างวิศวกรที่เป็นอยู่เขาก็ยุ่งเลยตอนเนี้ย
หืม
ช่างวิศวกรอยู่มาผ่า
ไม่ยุ่งหรอกมันไม่มีเหตุเขา
ก็ต้องมาตรวจตึกไง
ไม่ตรวจหรอก ระดับ กรุงเทพแล้วตรวจทำไม ตรวจเฉพาะไอ้พวกที่มันมีข่าวไงงั้นก็ปิดข่าวซะ โห
ดูพื้นที่สิ
นั่นแหละพวกงั้นนะตรวจแต่ถ้าแบบไม่มีอะไร โหทุกคน ทุกคนรถติดทุกคน โอ้ไฟเขียวแล้วทุกคนนี่ไฟเขียวโอ้โห ไฟเขียวแล้วทุกคน อ้าว
คนเดินกลับบ้านเร็ว
น่ะยังเปิดอยู่นี่นา อ่ะก็ยังเปิดอยู่นี่นะ โอ้ คือบิ๊กซีนะบิ๊กซีก็น่าจะยังเปิดอยู่นะ นี่คืออะไรครับเนี่ย จะไปฟู้ดแลนด์หรือไปบิ๊กซีครับบิ๊กซีแบบ
ถ้าซื้อมาซื้อบิ๊กซี
อืม ไป ไปครับทุกคน โอ้คนเดินคนเยอะทุกคน
กินเป็นกินเป็นเนื้อตุ๋นว้าวเดินกลับบ้านเที่ยง
อ่ะครับ โห อะ
ฮัลโหลผิดแล้วอ่ะ
อยาก สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละกว่าจะออกมาได้
โอ้ รถติดหนักมากอ่ะพี่แปมหน้าบ้านเรานี่เนี่ยทั้งสองฝั่งเลย
ไม่ต้องมา
กำลังคิดว่าพี่กลับมาพี่เอารถไปจอดสตรีทก็เดินข้ามถนนไปก่อนดึกหน่อยค่อยมาเอาหรือไม่ก็พรุ่งนี้ไหม
ไม่ก็จอดอยู่
จริงมันติดแงกเลยอ่ะพี่ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะซ้ายขวา
ไม่ต้องออกหรอกพัดพงก็อยู่นั่นแหละ
หน้าบ้านเราเลยเนี่ยใช่ไฟเขียวแล้วก็ไม่ขยับ ตรงแยกเทียนร่วมมิตรเนี่ยเลยใช่ พี่หนึ่งเขาอยากจะออกมาเดินดูบรรยากาศคนเดินกลับกันเป็นคิวแถวเลยฟุตบาทอ่ะ
เที่ยงคืนนั่นน่ะ ค่อยเอารถออกมา
เดิน
เดินสิครับ
รู้สึกน่าจะเดินมาทันแม่ดูท่าแล้วดูท่าแล้วน่าจะเดินมาทันแม่
เฮ้ย
โอ้ โอ้ มันติดหนักมากเลยอ่ะพี่ยังไม่ขยับเลย
เที่ยงคืนเนี่ยปะใช่ใช่ใหญ่มา
เนี่ยอยู่หน้าสตรีทเลยเนี่ยใช่ออกมาถนนหน้าบ้านพี่หนึ่งเขาอยากจะออกมาเดินดู
บรรยากาศ
โอ้คนเดินเยอะเลยฟุตบาทอะที่คนไม่เคยเดินรถไฟฟ้าไม่เปิดเลยพี่คนออกมาเดินกันเต็มเลย
อยากไปดูรถไฟ
เขาเดินกันมาจากนู่นอโศกสุขุมวิท
อยากไปเดินดูรถไฟฟ้า
ใช่แล้วมันติด ใช่ว่าน่าจะฝนต้องเดินมาเออหามอไซค์ไม่ได้ใช่ไหม วันนี้พี่วัน พี่ปุ๊กเขาไม่ได้ไปทำงาน เอออยู่แล้วเขากลับมาตอนหลังก็เลยนึกว่าเขากลับมาจากที่ทำงานก็เลยเดินไปหา เราก็เลยบอกว่าวันนี้เขาไม่ได้ไปทำงาน ไม่สบาย อืมไม่สบายถ่าย ถ่ายถ่ายแบบ ถ่ายแบบเช้าเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยบ่อย หมอก็เลยแนะนำว่าถ้าไม่ดีที่วันที่เก้า แต่วันนั้นจะต้องไปส่องกล้องเขาบอกว่า หรือก็ถามโยกนี้เหมือนกันและเห็นบอกว่าเขารักษาทุกโรค หรือจะเผื่อไว้ก่อนก็ไม่รู้ ใช่ก็เลยให้ไปส่องกล้องก็คือเขาพี่พี่ปุ๊กอะเขาถ่ายบ่อยเขาเลยไปหาหมอ หมอเขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปส่องกล้องไปกับออกมามั้ง ออกมาเอารถไปเคลมอยู่ เพราะตอนแผ่นดินไหวออกมาจากบ้านไม่เห็นบ้านนี้มีคนอยู่ จักรยานยนต์ จักรยานยนต์เล่นมาเลยซอยบ้าน เห็นพี่ปุ๊กบอก วิ่งมาชนขับมาชนใช่ขับมาชนแต่เมื่อวานวันนี้ก็เลยเอารถไปเคลมแล้วก็เลยพาพี่ พาพี่ปุ๊กไปไอ้นี่ด้วยไปหาหมอ โชคดีมากเลยพี่ปุ๊กเขาเรียกแท็กซี่กลับมาบ้านได้ก่อนที่จะเจอรถติด
อ๋อ นู่นนู่นไป
เขาเรียกแท็กซี่กลับมาที่บ้านก่อนใช่
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานั่งจากไหนมาแต่เขาบอกว่าโชคดีมากที่เขาเรียกแท็กซี่กลับมาได้ก่อน ไม่งั้นก็ เกิดที่ที่แต่ช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีใครกล้าเรียก้ไม่ไม่ค่อยมีใครกล้าเรียก
โอ
เกิดแล้วเมื่อตอนเขากลับมานั่นก็ สามโมงครึ่ง้
โอ
สามโมงครึ่งสี่โมงใช่ แต่นี่ของพี่แบบนี้ยังอีกนานเนี่ยแงะอยู่
โอ้
นี่เดินมาหน้าบิ๊กซีอะมีแต่คนเดินเต็มเยอะ
เดินถึงรถไฟฟ้าดูสิ
ใช่ทั้งสองข้างเลย เพราะว่าฝั่งมาบ้านเราพี่แปมก็ต้องไปนี่อีกทีไปยูเทิร์น แต่นี่พี่ยังไม่พ้นยังไม่พ้นนี่เลย
อ้าวตลาดเปิด
ใช่ โอเค ครับ โอ้โทรหาหลายสองรอบแล้ววันเนี้ยเขาจะเอาหัวสายก่อน
โอ้ตลาดเปิดนะครับคุณท่าน
ได้ครับครับ
โอ้นี่รอมอไซค์อ่ะเนี่ ดูคนรอมอไซค์สิ อ่า ฮะ ก็เดินธรรมดาไงก็เดินมาถึงไอ้นี่ละมั้ง อืม ก็เดินตามตามมาก็ถึงก็ใกล้ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ มักกะสันตรงรถไฟฟ้าไอ้นี่เปล่า แอร์พอร์ตเรียวลิงก์ป่ะ รถติดรถติดรถติด อ่า
ตรงนี้เลยทองหล่อ ใช่คนเต็มเลยคนพิการไม่เคยมีคนเดินฟุตบาทเยอะขนาดนี้ ไม่เดินมา รอเรารอเรารอเรา เพราะว่ามันไม่เคย
โอ้ รอมันนะ น่าอีกแป๊บเดียวเองมั้งฟอร์จูน น่าจะแป๊บเดียวเองมั้งฟอร์จูนเดี๋ยวก็ถึงยังไม่ใช่เหรอ ตื้อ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  ไปเรื่อยๆ โอ้รถไฟฟ้าคุณท่านรถไฟฟ้าปิดนะครับ โอ้ปิดอย่างนี้เลยนะเอา ขอโทษครับ ฮะเสร็จแล้วก็เดินไม่เดินแล้วจะเดินดูตลาดตรงนู้นไหมหรือไม่เดิน ตรงเนี้ยที่เขาขายอะไป ถึงแค่นี้ละหมดละ โอ้ปิดแล้วครับคุณท่าน ไป เสร็จแล้วครับ ภารกิจเสร็จสิ้น กลับบ้าน
อย่างเงี้ยเหงา ตาม
ใช่ ก็เดินตามจากกันมา โอ้กิน ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ก็ติดบ้าง ก็ติด
แม่นี่ก็ถูกดูนะสุดเลยอ่ะ
หนักกว่าปกติ
ถึงดู
ไม่ ไม่รู้ว่าคนอยู่ในในนั่นเยอะมาเนี่ย คนอยู่ในบิ๊กซีเยอะไหมเนาะ
นายกเขาบอกไปกลับบ้านกันได้ตามปกติแล้ว
แล้วรถไฟฟ้าไม่เปิดอะ แล้วควรจะกลับไง
ชอบนะตามเอง
ใช่ ใช่ รถไฟฟ้า
จะกลับไงก็เรื่องของมึง
<laughs> รถไฟฟ้าไม่เปิดอะ กลับไงวะ เอ๊ะ สาคูไม่มาวันเนี้ย
เอาเป็น
โห ดูป้ายรถเมล์สิเนี่ย ตึงอ่ะ ตึงอ่ะตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง โอ้ คนเดิน อันนี้คนเดินแบบ โอ้ โห รถมอไซค์ก็ไม่มี ขนาดวันธรรมดารถมอไซค์ที่ร้านนี้ก็ไม่มี ยิ่งเข้าไปใหญ่
นะ โอ้โหแล้วไม่มีแล้ว กลับได้อย่างไปด้วยกันเช้าพูดถึงก็ดีนะโหคุณนะคุณก็เดินเนาะ
อืม
อย่างคนในเคสที่โดนส่งสองพันอ่ะกิโล
เดิน
เดิน
เดิน เดิน เดิน
หนึ่งจุดแปด ดูสิจ่ายแม่งอยู่สีลมยังเดินกลับมาบ้านได้อะ
อืม เดิน เดินโกโก้ เดินโกก็เดินนั่งอยู่
ต่อไปก็เดินไปทำงานเอาไม่ต้องใช้ไอ้รถไฟฟ้า
มั่ว มั่ว ก็ยังเปิดอยู่โอ้โห คนเต็มเยอะเว้ย
ขนาดที่ห้าง
อ้าว พวกเชสเตอร์ปิดทำไมเนี่ย โห อาจิบังคนเต็มเลยทีนี้ ร้านไหนเปิดก็คนนั้นก็เต็มสิเนี่ย อ้าว ซูชิก็ปิด
คนเต็มใครปิดก็ปิดไป
อ่า หมาล่าเราไปซะแยะ ก็ปิดไป ร้านที่ปิดคนก็เยอะไปวัดสันก็ปิดเออ โอ้
คนไม่ปิดก็สบาย
สบายเลยงั้น
คนก็มานั่งกินรอรถ เก็บไป ร้านปิดเยอะเหมือนกันนะ
อืม โอเค ใครไม่ปิดก็ได้กำไรไปฮ่าฮ่าฮ่า นี่นี่คิวสามสิบห้านะครับโค้กอย่างเงี้ยนะ
เราก็ต้มน้ำกระดูกทิ้งไปก่อน
น้ำร้อนก็ได้เอาน้ำร้อนแล้วมันลวกเออต้มให้ร้อน
ร้อนทีหนึ่งอะไม่ต้องร้อนนานอะทิ้งแล้วก็ค่อยเอาไปใส่หม้อแรงดัน
อืม อืม
หรือเอาเล้งดีซี่โครงชิ้นใหญ่ๆอะเป็นเล้ง ได้นะน้ำมะนาวอ้วนในตู้เย็นเดี๋ยวไปซื้อมาทำแป้งอะ
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ทำไมกิน
ทิ้งแบบ
กินแล้วมันอร่อยนะมัน
กินตรงไหนอร่อยปะ
กินที่งานนะมันอร่อย ซื้อที่งานน้ำอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ว่าซื้อมาในได้อย่างหนึ่ง
นี่น้องกลัวถล่มทั่วไม่มีอะไร
ฮะ ฮะ ฮะเอารถมาทำไม